But don't you worry.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ford by บังเบสนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่รับชมช่อง Ford by บังเบสนะครับ มาพบเจอกับ ตัว rare item อีกแล้วครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับเป็น segment เดียวของทาง Ford NextGenRanger เราเลยนะครับที่ทำออกมานะครับเป็นตัวเตี้ยรุ่นเดียวเลยนะครับเป็น Open Cab นะครับ XL นะครับ 2.0 นะครับ Single Turbo นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคของเขาก็คือให้กำลังแรงม้าที่ 150 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 350 นิวตันเมตร เห็นไหมครับว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยนะครับ ที่ให้มาใน NextGenRanger ที่เป็นตัวเตี้ยเลยครับ และวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้าที่รับชมช่อง Ford by บังเบสนะครับ มารับชมโปรโมชั่นของเจ้าคันนี้กันนะครับ เรียนแบบนี้ครับว่า เผ็ดร้อนแน่นอนครับ และอย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ เจ้า XL ตัวนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เรียนแบบนี้เลยครับ โปรโมชั่นที่ผมกำลังจะแจ้งต่อไปนี้ตอนนี้ที่ซาดาบี้เหลืออยู่ 2 สีสุดท้ายแล้วนะครับ สีบรอนซ์เงินและสีดำพลาดไปเสียดายแย่เลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเช่นเคยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ford by บังเบสของผมไว้ด้วยนะครับ มาครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพามาเดินดูครับ สเปครอบคัน เรียนแบบนี้ครับว่าวันนี้ตัวนี้เลยนะครับ สุลต่านก็เท่นะครับ เตี้ยลากดินก็หล่อ จะเอาแบบไหนขอให้บอกครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน โอเคครับคุณลูกค้าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น XL นะครับขับ 2 นะครับ เป็น Single Turbo นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับกำลังเครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็น weight ที่เล็กที่สุดนะครับของทาง NextGenRanger เรานะครับ เรียนแบบนี้ครับ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้เลยนะครับ อยู่ที่ 645,000 บาท คันนี้นะครับ 645,000 บาทนะครับ เรียนแบบนี้ครับว่าวันนี้นะครับ 2 สีเท่านั้นนะครับที่จัดโปรโมชั่นที่ Ford ไซดาบี้เจริญนครและช่อง Ford by บังเบสของผมนะครับ ฟรีดาวน์ครับ พร้อมชุดแต่ง เดี๋ยวชุดแต่งผมจะขึ้น insert ให้ในภาพนะครับคุณลูกค้าว่าเตี้ยลากดินหล่อลากไส้เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งภาพขึ้นมาไว้ให้เลยครับ เรียนแบบนี้ว่าทั้งฟรีดาวน์และแต่งแบบนี้ด้วยครับคุณลูกค้า เพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลไว้ให้ครับ โอเคครับสำหรับแคมเปญของเจ้าตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยว่าเป็นฟรีดาวน์นะครับพร้อมชุดแต่งท่านใดที่สนใจนะครับ2คัน 2 สีสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับตัว limited เจ้ารุ่น XL ตัวเตี้ยนะครับสำหรับตัว NextGenRanger หรือว่าจะจับทำยีราฟก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นยีราฟแคะสวยงามมากครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งเลย โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพามาเดินดูสเปครอบคันกันครับว่าของเดิมที่ให้มาทั้งภายในและภายนอกสำหรับเจ้ารุ่น XL เนี่ยทาง NextGenRanger เราให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรับชมกันว่ามีความพิเศษและน่าใช้งานขนาดไหนไปรับชมกันครับ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนด้านหน้านะครับสำหรับเจ้ารุ่น XL นะครับที่ให้มาจะเห็นว่าตัวหลอดนะครับด้านหน้าเลยนะครับ เห็นเด่นเป็นสง่าตัวนี้จะยังไม่มีไฟรูปแบบ C-Cam นะครับแต่โคมเองก็เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับในทุกๆ Next Gen เลยนะครับตัวชุดไฟหน้าจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟ ผ่าหมากก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับและตัวนี้เป็นเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับผมในส่วนของกระจังหน้านะครับจะมากับคำว่า FORD ตัวใหญ่นะครับตัวนี้แผงรังผึ้งก็จะให้มาเป็นสีดำด้านนะครับแถบด้านหน้าที่อยู่ตรงโลโก้ก็จะเป็นดำด้านเช่นกันนะครับในส่วนของกระจัง ด้านล่างนะครับตัว H ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ด้านหน้าของทาง NextGenRanger ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับซึ่งเป็นสีบอลเทานะครับในส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้จะยังคงไม่มีมาให้นะครับอันนี้ต้องเพิ่มเองนะ <laughs> สวยงามมากครับด้านล่างนะครับขอลากจูงมีมาให้1จุดนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ระบบเรื่องความปลอดภัยต่างๆจะยังไม่มีมาให้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวแรกเริ่มเลยนะครับดิบๆเถื่อนๆเลยครับท่านใดที่ต้องการ feel แบบ กระบะซิ่งหลังถนนพร้อมใช้งานเรียนเชิญเลยครับตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับคุณลูกค้าเดี๋ยวไปดูด้านข้างด้านหลังกันต่อครับว่ามีอะไรบ้างไป มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับล้อจะเป็นล้อกระทะจากโรงงานนะครับรัดมานะครับกับยางขนาด 215 70 16 นะครับขอบ 16 ยางให้มากับยางดันลอปนะครับผมที่ให้มาจากโรงงานเลยและนี่ครับชุดช่วงล่างนะครับที่ให้มาจากโรงงานด้านหน้าจะเป็นคอยสปริงนะครับคอยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยให้การซับแรงนะครับที่ดีเยี่ยมเลยนะครับพร้อมกับปีกนกอิสระบนและล่างนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็น signature ของทาง Ford เลยนะครับเห็นไหมปีกนกอิสระบนล่างนี่ตัวใหญ่มากครับ ตัดขึ้นมาครับ คิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำด้านนะครับขนาดประมาณ3นิ้วผมวางลงไปเลยนะครับพร้อมกับสกู๊ปด้านข้างนะครับคำว่าเทอร์โบนะครับและนี่ครับ หูช้างกระจกนะครับตัวนี้ พร้อมมากับไฟ LED ไฟเลี้ยว LED นะครับผมแล้วก็ตัวบานกระจกนะครับเป็นปรับแบบไฟฟ้านะครับแต่ตัวหูช้างจะยังคงใช้การพับด้วยมือนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะลองอีกหนึ่งวิธีครับพับแบบนี้เลย พังไหมไม่พังครับคุณลูกค้า สิ่งที่ทาง NextGenRanger ให้มาในรุ่นที่เป็นตัวธรรมดานะครับกระจกจะสามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะแหงนออกไม่ได้ถูกไหมครับเพื่อกันในกรณีที่เกิดโดนมอไซค์กระแทกนะครับ ตัวกระจกจะยังคงสามารถดึงกลับมาได้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้ทำเฟืองเข้าไปหากเป็นเฟืองมันจะแตกจะหักนะครับถ้าทำแบบนี้กับรุ่นอื่นพังเจ๊งแน่นอนครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับตัวมือเปิดประตูเองนะครับสำหรับเจ้ารุ่น XL นะครับมือเปิดเขาก็จะเป็นสีดำด้านนะครับที่ให้มาจากโรงงานเลยตัวนี้จะยังคงไม่มีบันไดนะครับไม่มีบันไดล่างนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้า และตัวนี้ครับ ล้อหลังก็ขนาดเท่ากับล้อหน้านะครับตัวโช้ค ของทาง XL เองก็อยู่ด้านนอกสุดแชสซีนะครับและนี่ครับความที่ เขาเป็นตัวเตี้ยนะครับชุดแหนบเขา จะอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับเห็นอยู่ด้านล่างเพลาขับไม่เหมือนตัวยกสูงนะครับถ้าเป็นตัวยกสูงชุดแหนบจะวางอยู่ด้านบนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตัวสูงกับตัวเตี้ยต่างกันนะครับแต่สามารถ modify และทำได้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่มีวงเงินจำกัดนะครับอยาก ได้สเปคของ Ford แต่งบประมาณไม่ถึงแนะนำเลยครับคันนี้ก็ได้ครับคุณลูกค้าแล้วเอาไปกลับแหนบหรือว่าเอาไปเปลี่ยนนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายร้านนะครับที่สามารถทำให้ออกมาและใช้งานได้จริงและรับประกันการใช้งานด้วยเรียนกันแบบนี้เลยครับว่า 645,000 บาทสำหรับเจ้าตัวรุ่น XL ตัวนี้และโปรโมชั่น ฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งโคตรคุ้มครับใช้คำนี้เลยใช้คำว่าโคตรคุ้มดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวดูด้านท้ายกันต่อ โอเคครับมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับหลอดไฟที่ให้มาจากโรงงานจะยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับและ ตัวคำว่าโลโก้ Ford นะครับที่อยู่ในด้านท้ายนะครับตัวนี้จะยังไม่มีกล้องใดๆเลยนะครับคุณลูกค้าแต่มีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับพร้อมกับตัวเปิดฝาท้ายกระบะแล้วก็ตัวปั๊มคำว่า Ranger ที่ฝาท้ายนะครับตัวนี้จะยังไม่มีบันไดเหยียบขึ้นกระบะมาให้นะครับและตัวนี้เป็นรุ่นเดียวเลยนะครับที่ ไม่มีจุดในการเหยียบขึ้นกระบะด้านข้างนะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นของ Next Gen นะครับจะมีมาให้หมดทุกตัวเลยยกเว้นตัวนี้เลยแต่ก็คุ้มครับกับราคาค่าตัวแค่ 645,000 บาทและโปรโมชั่นอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่ง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับโคตรคุ้มคุ้มที่สุดใน3โลก คุณลูกค้าครับมาดูในส่วนของด้านในนะครับจะเห็นว่าแผงมือจับนะครับที่ให้มานะครับคุณลูกค้า ตัว กระจกเองนะครับก็จะเป็นการเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับผมปรับบานกระจกก็เป็นการปรับแบบไฟฟ้านะครับ central lock ที่ให้มานะครับก็มีมาให้ขนาดเป็นตัวแรกเริ่มก็คุ้มมากครับและนี่ครับด้านในในส่วนของด้านในนะครับจะเห็นว่าพวงมาลัยนะครับที่ให้มานะครับเห็นไหมตัวนี้ จะเป็นพวงมาลัย e-part นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับผมใช้2นิ้วนี่ขนาดเป็นตัวแรกเริ่มเลยนะครับแต่ว่าเห็นไหมครับว่า Next Gen เราให้มาเนี่ยเป็นพวงมาลัย e-part พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยซึ่งมันจะมีความเบามากครับเวลาจอดรถอยู่กับที่หรือว่าความเร็วต่ำแต่เวลาคุณลูกค้าขับขี่ด้วยความเร็วเนี่ยเขาจะค่อยๆหน่วงค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆครับผมใช้2นิ้วในการหมุนเลยครับคุณลูกค้าและนี่ครับหน้าจอนะครับแสดงผลด้านหน้านะครับก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับคุณลูกค้ามีโหมดต่างๆไอโหมดเตือนน้ำมันจะหมดไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้พอดีน้ำมันจะหมดยังไม่ได้เติมนะครับคุณลูกค้าก็จะมีปุ่มปรับให้เลือกนะครับว่าจะดู พวกน้ำมันหรือว่าจะเป็น ดู ในส่วนต่างๆนะครับผมตัวนี้จะยังไม่มี traction control ต่างๆ มาให้นะครับ แต่ก็สามารถมีปุ่มกดรับโทรศัพท์ หรือว่าปุ่มควบคุมระบบเสียงที่หน้าจอ Sync 4A ตัวกลางได้นะครับ และนี่ครับหน้าจอ Sync 4A ด้านกลางนะครับ เห็นไหมครับคุณลูกค้ามีมาให้จากโรงงาน แล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ถัดลงมาครับ ช่องเสียบ USB นะครับผมมีมาให้เหมือนกัน และนี่ครับพระเอกของงานเลย อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 150 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดานะครับ 5 speed นะฮะเป็นรุ่นเดียวเลยครับที่มี 5 เกียร์นะครับ เบรกมือจะยังคงเป็นเบรกแบบธรรมดานะครับผม แต่คอนโซลนะครับกิวแอร์ต่างๆ ที่ให้มาค่อนข้างมีความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นสีเทาแลมโบตัดกับสีดำนะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยครับคุณลูกค้า แล้วตัวเบาะของเขาเองนะครับ นี่ครับ เบาะภายในนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ แบบสีดำนะครับคุณลูกค้าผมยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะ ทรงคล้ายๆจะเป็นทรง bucket seat นะครับ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหลัง cab ก็ใหญ่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เบาะนั่งนะครับ แต่วันที่คุณลูกค้ารับรถผมมีเบาะใน cab ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับพยางต่างๆ มีให้หมดทุกอย่างนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้ารุ่น XL นะครับ กับราคาค่าตัวแค่ 645,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ครับ ฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับ ท่านใดสนใจรีบทักครับ อย่างที่เรียนแจ้งครับ มี 2 สี สีบรอนซ์เงินและสีดำนะครับ มีลูกค้าทักมาสอบถามเยอะมากครับคุณลูกค้าท่านใด จัดไฟแนนซ์ได้ก่อนนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ของท่านนั้นทันทีครับ เรียนแบบนี้เลยครับว่าความไวเป็นของปีศาจเท่านั้นครับคุณลูกค้า เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาเดินดูเจ้าตัวแรกเริ่มนะครับ ตัวเตี้ย XL นะครับสำหรับรุ่น NextGenRanger ที่นำมาให้ทางคุณลูกค้าได้รับทราบรับชม เน้นย้ำอีกทีครับ 2 สีสุดท้ายครับ สีนี้เลยบรอนซ์เงินนะครับ และสีดำกับราคาค่าตัว 645,000 บาทนะครับ โปรพิเศษวันนี้โปรโคตรพิเศษครับ ฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ไว้ให้นะครับ ว่าเราแต่งให้แบบไหนและฟรีดาวน์ด้วยนะครับคุณลูกค้า 2 คันสุดท้ายครับ ท่านใดสนใจนะครับ รีบทักสอบถามผมได้เลยครับ ที่เบอร์ 092 261 0523 ผมเบสนะครับ ที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซม์ ดาร์บี้ เจริญนครนะครับ แล้วก็ฝากทางช่อง YouTube Ford by บังเบสของผมไว้ด้วยนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้าตัวเตี้ยตัวแรกเริ่มนะครับ พร้อมกับแคมเปญพิเศษไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่า ผมจะพาไปเจอกับรุ่นไหนตัวไหนของทางค่าย Ford เราอีกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ